สวัสดีค่ะ 6570025 กฤษณา อิ่มปรีชาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิจัยเรื่อง ภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมต่างๆ ที่ปรากฏในนวนิยายเรื่องพรหมลิขิตค่ะ โดยเป็นนวนิยายที่แต่งโดยคุณรอมแพง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ประเด็นที่เลือกทำวิจัยเรื่องนี้ เพราะว่านวนิยายเรื่องพรหมลิขิตเป็นวรรณกรรมที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และนำเสนอวิถีชีวิตของคนในสังคมอดีต ซึ่งสะท้อนให้เราเห็นขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรมที่ปรากฏอยู่ในเรื่อง ดังนั้นนะคะ ผู้วิจัยจึงต้องการศึกษาว่ามีวัฒนธรรมด้านใดบ้างที่ถูกนำเสนอในนวนิยายเรื่องพรหมลิขิตค่ะ การวิจัยครั้งนี้จึงมุ่งเน้นไปที่การสำรวจและวิเคราะห์วัฒนธรรมที่ปรากฏในนวนิยายเรื่องพรหมลิขิต เพื่อให้เห็นถึงภาพรวมของการสะท้อนวัฒนธรรมผ่านวรรณกรรมค่ะ นวนิยายเรื่องพรหมลิขิตนะคะ ก็เป็นภาคต่อของนวนิยายเรื่องบุพเพสันนิวาสซึ่งเป็นผลงานของคุณรอมแพงค่ะ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยก็จะเล่าในช่วงของรุ่นลูกนะคะ ก็ได้พาผู้อ่านย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งไม่ได้พูดถึงเรื่องราวความรักอย่างเดียว แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของภาพสะท้อนทางวัฒนธรรม ที่แฝงไปด้วยวิถีชีวิต ความเชื่อขนบธรรมเนียม แล้วก็บริบททางสังคมที่น่าสนใจทำให้วรรณกรรมเรื่องนี้นะคะ มีคุณค่าในเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติศาสตร์ค่ะ ขอบเขตการวิจัยนะคะ ก็จะศึกษาและวิเคราะห์ภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมต่างๆ ที่ปรากฏในนวนิยายเรื่องพรหมลิขิต โดยจะเน้นไปที่ประเพณี วิถีชีวิต ความเชื่อและบริบททางสังคมที่สะท้อนออกมาในเรื่องค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อวิเคราะห์ภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมต่างๆ ที่ปรากฏในนวนิยายเรื่องพรหมลิขิต โดยพิจารณาจากบริบททางสังคม ประเพณี ค่านิยมที่แสดงออกมาในเรื่องค่ะ และเพื่อศึกษาวัฒนธรรมไทยผ่านตัวละคร เหตุการณ์ และบริบททางสังคมในนวนิยายเรื่องพรหมลิขิตค่ะ ทฤษฎีที่ใช้ในการวิเคราะห์นะคะ ผู้วิจัยจะใช้ทฤษฎีการแบ่งประเภทวัฒนธรรมของพระยาอนุมานราชธนค่ะ เพราะว่าทฤษฎีดังกล่าวเนี่ยมีการแบ่งประเภททางวัฒนธรรมอย่างชัดเจนและละเอียด มีความครอบคลุมเหมาะสมสำหรับการวิจัยในเรื่องนี้ค่ะ โดยพระยาอนุมานราชธนนะคะ ได้แบ่งวัฒนธรรมไว้ 2 ประเภทก็คือ 1. วัฒนธรรมทางวัตถุ เช่น อาหาร เครื่องใช้ บ้านเรือน ภาษา แล้วก็ 2 วัฒนธรรมทางจิตใจ เช่น ศาสนา ความเชื่อ ศิลปะ ประวัติศาสตร์ เป็นต้นค่ะ โดยการเก็บข้อมูลนะคะ ผู้วิจัยจะใช้วิธีการเก็บข้อมูลเองจากหนังสือนวนิยายเรื่องพรหมลิขิตที่แต่งโดยคุณรอมแพง เพราะว่าเป็นข้อมูลชั้นปฐมภูมิ และเป็นแหล่งข้อมูลหลักที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมที่ต้องการศึกษา รวมถึงมีการศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้อง ก็คือวิจัยเรื่องบุพเพสันนิวาสภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมของคุณเทวกรคำสัตย์ค่ะ วิจัยเรื่องภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมที่ปรากฏในนวนิยายเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไร ก็คือช่วยให้เราเข้าใจว่านวนิยายเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นเรื่องแต่ง แต่ว่ายังเป็นภาพสะท้อนของสังคมในช่วงเวลาหนึ่ง รวมถึงทำให้ผู้อ่านเข้าใจแนวคิด ค่านิยม และขนบธรรมเนียมที่ปรากฏในวรรณกรรม ซึ่งสะท้อนสังคมไทยในอดีตค่ะ